อยากได้ของดี ต้องไปข้างบน ถ้าขึ้นมายิ่งสูงยิ่งเจอของดีนี่
อยากออกกล้อง
เอออยากออกกล้อง <laughs> นู่นนู่นนู่นดูวิตีเอื้อมมานั่นนั่นให้เขาเหลือติดกิ่งแบบนี้ครับเอาไว้ไปทำพวงนี่ ไปแล้วไปแล้ว พี่เมย์นะแม่บ้านพันตีครับ ปีนแล้ว <laughs> ผู้หญิงแล้วนี่ทุกคน ก็สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆและพี่น้องนานานะวันนี้ช่างเดชตามมาเก็บลูกคุยกับพี่ตีพี่เมย์นะวิถีพานพี่พานน้องครับ วิถีพานตีแล้วก็เมียพานมันนอกหนุนตอนนี้ <laughs> ไม่ต้องมีปฏิกิริยาข้างล่างแล้วพี่ <laughs> ดูแลตัวเองให้ดีอยู่ข้างบนก็พอ แหมยังอุตส่าห์มาสวัสดีอีกนะเก็บแล้วครับปีนแล้วโอ้โหสุดยอด ลูกคุยป่านะเขาจะเป็นไม้เถาครับ เขาจะถ้าเขาอยู่ใกล้ต้นไม้ยืนต้นชนิดไหนเขาก็จะเลื้อยขึ้นไปแตกพุ่มอยู่ข้างบนน่ะดูอย่างพี่เมย์ปีนน่ะโอ้โห <laughs> สุกแดงเต็มต้นอยู่ข้างบนน่ะพี่เมย์เก็บใส่ย่ามใส่ย่ามนะทุกคน มาวันนี้เรามาเก็บลูกคุยเดินป่ากันหนึ่งวันครับผม ดูลูกของเขานะครับเนี่ย ลักษณะลูกครับเขาเป็นไม้เถาอย่างที่บอกนะ ติดลูกแบบนี้ครับเนี่ย แบบนี้นี่สุกงอมเลยนี่ แบบนี้ก็จะดิบแต่ว่าก็เริ่มเรื่อยๆแล้วใช้ได้แล้วเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวเขาบ่มค้างคืนเขาก็จะเริ่มสุกเรื่อยๆครับ แบบนี้เนี่ย เยอะครับ ยิ่งเข้ามาลึกๆ ยิ่งเยอะนี่ดูแล้วเผลอแป๊บเดียว ย้ายต้นขึ้นไปอยู่บนยอดนู่นอีกแล้วเนอะพี่เมย์นู่นโอ้โหนู่นดูนะ เดี๋ยวซูมไม่ให้เนี่ยนะไปนั่งจังก้าอยู่บนยอดนู่นนะ <laughs> โอ้ดูสุดๆนะเมียพรานบ้านนอกครับผม อยากได้ของดี ต้องไปข้างบน ขาดไปสองศอก <laughs> จำยังไงทีนี่
ขึ้นไปอีกดิ
พี่ตีบอกขึ้นไปอีก โอ้พี่
เหนียวไอ้ต้นมันเหนียวนักไปเลย
เหนียวเหรอ
เออ
ตัวเนี้ย
เออไปจนได้กิ่งเขาหุ้มตีนเนี่ย
เอ้ย
เหนียวเหนียวต้นมันเหนียวไปเลย
พี่ตีบอกเหนียว ไปยังไงกิ่งแต่หัวตีนเหนียวก็เหนียววะ
เหนียวเหนียวไม่มันเหนียวไม่
เอ้ยโอ้ยโอ้โหถึงแล้วโอ้ยโอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห อุ้ย มาเพื่อพวงนี่เลย โอ้ยนี่ โอ้ย วิวมาก นี่ดูเป็นพวงเลย โอ้ย ว้าว นี่ครับ ถ้าขึ้นมายิ่งสูงยิ่งเจอของดีนี่ ไม่ โอ้เจ็บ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  ช่างเดชว่าสูงแล้วครับ แต่เนื้อช่างเดชขึ้นไปอีก หอบใหญ่นุ่นไปตีกำลัง ช่วยไส้ช่วยฟ้าอยู่บนนุ่น
สวัสดีครับ
โอ้ยไม่เห็นละไม่เห็นอะไรเลย ไม่ต้องมีปฏิกิริยาก็กล่องล่างเก็บไป เนี่ยที่เห็นพุ่มสันๆเนี่ย ผ่านตีครับยุงบนนุ่น
อยากออกกล้อง
อยากออกกล้อง <laughs> นู่นนู่นนู่นดูไปตีเอื้อมมานั่นนั่น ตาคนนี้สุดๆครับ ระดับปรมาจารย์อ่ะ นี่เดี๋ยวอันนี้แค่นาลูกคุยเดี๋ยวนาสตอเดี๋ยวดูเว้ย แม่ปีนยอดอ่อนนะครับ ลูกดิบเนี่ยถ้ามุดเราจะเน้นเก็บไปเพื่อ ไปกินเป็นน้ำปลาหวานเนี่ยให้เนื้อในเขาแดงเนี่ย ต้องเลือกเก็บพวงที่มันมีสุกแล้วอะครับแบบนี้เนี่ย
ที่มันมีติดซุก
ถ้ามีติดสุกเนี่ยไอ้ลูกดิบเวลาเราฝานออกมาเนี่ย เนื้อในจะแดงครับ เอาไปกินสดกับน้ำปลาหวานได้แล้วก็สามารถเอาไปดองเกลือได้ครับผมเนี่ย ลูกนี้มีสุกสองลูกเนี่ย นู่นฝั่งข้างล่าง พี่ตีลงแล้วครับ
ยาวเลยเนี่ย
แล้วเราเห็นว่าพี่ตีเขาสอยเนี่ยบางลูกมันหล่นครับ แกก็จะไม่ได้เก็บไปขายนะ แก ไม่เอาแล้วครับนี่ช่างเด็ดเนี่ยอย่างเงี้ยเพิ่งหล่นมาเนี่ยยังกินได้เลย
เอาไว้ขยายพันธุ์
แต่ลูกนู้นเน่าแล้ว แต่ลูกไหนที่เขาหล่นตามป่าเนี่ยเดี๋ยว มีสัตว์มีอะไรมากินเขาถ่ายเป็นมูลน่ะ เขาก็จะงอกเป็นต้นใหม่เถาใหม่อีกนะทุกคนมันไม่ได้เสียของเสียหายครับเนี่ย ลูกสุกร่วงเองก็เต็มเลยนี่ แต่ลูกนี้ เขาสอยแล้วหล่นมา นี่แต่แบบนี้ขายไม่ได้แล้วนะมันติดช้ำเน่าแล้วครับเนี่ย คือเอาไปกินได้แต่ว่า ไม่สามารถเอาไปขายได้ครับนี่ ดูความใหญ่นะเนี่ยเห็นไหม บางลูกนี่โอ้โห ลูกละขีดสองขีดไปเนี่ย แต่ บางลูกก็น้อยนิดเดียวเนี่ยลูกนี้ลูกน้อย ลูกนี้ดูโอ้โหใหญ่เติบ ยิ่งสูงสูงยิ่ง ไกลๆผู้ไกลๆคนอ่ะลูกเขาจะใหญ่ครับต้นเขาจะงาม นี่ นี่ อันนี้ถังช่างเดชเองนะครับเนี่ย ขึ้นไปต้นหนึ่งก็ได้หลายลูกอยู่ครับแล้วก็เก็บดิบๆไป เพื่อให้ แม่ให้ยายกินน้ำปลาหวานกันด้วยครับนี่ มันบอบช้ำง่ายครับลูกคุยเนี่ย เราทำให้เขาช้ำไม่ได้เลยให้เขาช้ำปุ๊บเขาจะเน่าทั้งลูกทันทีฮะเนี่ย ระยะเวลาในการเก็บการขายเนี่ยมีผลครับ บางคนบอกให้ส่งต่างจังหวัดหน่อยช่างเดชบอกตรงๆนะ เคยส่งครับ เน่าหมดเลย ไม่เหลือครับ เสีย ลูกค้าก็เสียเงิน เราก็เสียของสุดท้ายเราก็ต้องโอนเงินคืนลูกค้าอีกครับ ลูกค้ากินไม่ได้อะเราก็ไม่รู้จะไปเอาเงินเอาทองยังไง อยากจะบอกครับว่า ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวตราดเนี่ยมาหาซื้อหากินอย่างนี้ครับ สดๆ อร่อยที่สุด ถ้าใคร อยากให้ส่งเนี่ยต้องขออภัยจริง ๆ ครับผม ต้นไหนที่ เขาออกลูกอยู่ไม่สูงมากเนี่ยอยู่ ต่ำๆก็ใช้ ไม้สอยเอาครับเนี่ย ลูกสวยๆเราเก็บเอาใส่ย่ามครับ แล้วก็ เอามากองรวมแล้วก็ลิดกิ่งออกหน่อย ให้เขาเหลือติดกิ่งแบบนี้ครับเอาไว้ไปทำพวงนี่ แล้วก็เราจะค่อยๆ หยิบแล้วก็ เอาวางใส่ถังเบาๆครับ ต้องให้ เขาเบาที่สุด เพราะว่าเขาบอบบางมากทุกคน หลังจากเข้าป่ากันมาครึ่งค่อนวันแล้วเนาะ ตอนนี้ตกประมาณสัก3 โมงเย็นแล้วเนี่ย ก็ เอาลูกพวงกลับมาบ้านมาทำพวงกำลังจะตั้งแผงขายนะครับ อยู่ที่ ตรงข้ามวัดทะเสนนะศาลาตรงข้ามวัดทะเสนครับ แผง พี่ตี จะตั้งอยู่ตรงนี้นี่ กำลังลงครับ เนี่ย ชุดนี้ใหม่ๆเลยเพิ่งเก็บมาจากเขาครับสดๆ เหลืองๆสุกๆงอมๆนี่ เดี๋ยวน้องทิ้งเบอร์ไว้หน่อยเผื่อใครเขาโทรมาถามว่าวันนี้ร้านเปิดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ
ได้ค่ะ 0911992853 ค่ะ
อีกทีอีกทีครับ
0911992853 ค่ะ
ดูเบอร์ครับใครกลัวมาแล้วไม่เจอกลัวมาแล้ววันนี้ไม่ได้ขายเนี่ยก็โทรมาสอบถามกันก่อนได้ครับเพราะบางที มันแล้วแต่วันนะพี่เมย์เนาะ
ใช่จ้า
ได้วันไหนได้ก็ลงเอาออกมาขายวันไหนไม่ได้ก็ นอนอยู่บ้านใช่ไหม <laughs> ก็พี่เพียงน้องหน้าต่างจังหวัดเนี่ยช่างได้ต้องขอโทษขออภัยแทน คนขายด้วยเลยกันครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับลูกคุยเนี่ยมันบอบบางมันส่งพัสดุไม่ได้ครับเพราะว่าเคยส่งไปแล้วเนี่ย มันเน่ามันอบอยู่ในกล่องเอาไปถึงลูกค้าเสียกินไม่ได้เลยครับ มันเสียทั้งเงินลูกค้าก็ ไม่ได้ของกินไม่ได้ มันก็จะเสียความรู้สึกกันไปครับใครสามารถที่ว่ามาเที่ยวหามาแวะซื้อได้เนี่ยมาเลยนะน้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยออกเยอะครับจะมีขาย
ใช่
แทบจะทุกๆวันนะแล้วแต่ว่าถ้ามันหาไม่ได้จริงก็ไม่ได้ขายนะเพราะว่าแต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าอย่างแผงพี่ตีไม่มีเนี่ยก็ยังมีแผงอื่นอีกเนาะที่เขา
ใช่ค่ะใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันนะครับเวียนมาหาแถวหมู่บ้านตาเซนเนี่ยเจอก็มาได้เลยก็ ช่างเล่ก็ฝากไว้เท่านี้ครับวันนี้พาไปเที่ยวป่าหาลูกคุยแล้วก็กลับมาดูวิธีการตั้งแผงขายของพี่ตีเนาะใครชอบก็
ได้ค่ะดูก่อน
กดไลค์กดแชร์ช่างเล่ด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ลูกค้ามาแล้วนี่ <laughs> สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
มาจากแสนตุ้งแล้วเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาซื้อลูกคุยเหรอ
มา
อ๋อนี่มาจากแสนตุ้งใช่ไหม ก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ช่างเล่ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย